ลุมแทงไปลุมแทงไหวไหวไหวลุมแทงตำรวจลุมแทงลุมแทงเลยลุมแทงไม่ต้องกลัวลุมแทงสวยมากสวยสวยสวยครับปั๊มอาทิน่าแยกก็ได้แยกก็ได้แยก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 ไม่ยิงแล้วอ้าวไม่งั้นเรียกวอนะเอ้ยมามาหน่อยครับปั๊มอาทิน่าเขาเอาผมนะเขาเอาผม ปั๊มข้างปั๊มอาทิน่าเขาลุมยิงเพื่อนเราด้วย เห็นป่ะเห็นป่ะ
ตายตายตาย
ตายไอ้แก่ฆ่าเลยไอ้แก่
อ้วน
เรียบร้อย
คนเยอะอยู่
โดนพี่เยอะมากเลยนะ
สิบคนสิบคน
สิบกว่าคนเราก็ไหวเราก็ไหวนะถ้าเรามาหมดอ่ะมึงฟังนะเว้ยถ้าเรามาหมดเราไหวนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่แกลืมครับเราไหวนะครับเราไหวถ้าเราแบบมันเยอะเรามีอาวุธ
เราไหวครับเราไหวเราไหว
เราต้องดึงศพเพื่อนเร็วๆอ่ะครับ
ศพออกแล้วว่ะพี่
หรือเปล่า ตำรวจออกตำรวจ
บ้านฮิโรชิน
ลืมไม่เฮียโน่แต่เล่นแก๊งไอ้สัส มันแค้นกูบ้างนะ
เข้าบ้านนะ
ออกเขาออกบ้านยังครับ
หน้าสอนอครับ หน้าสอนอหน้าสอนอทะเลไฟ
แลมโบใช่ไหมครับแลมโบใช่ไหมอันนี้ไล่แลมโบใช่ไหมครับ
ศพศพอยู่ไหน
ในบ้านออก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 
ไปกันไป
หน้าหมอเลยหมอไปคลิปได้แล้วเปล่า
ไม่มีห่อไม่มีห่อไม่มีห่อ
โอเคครับ
ไหมครับล่าสุดที่เห็นเมื่อกี้
หมอ
บ้านเคลียร์ไหมครับบ้านเคลียร์ไหม
ไปเคลียร์บ้านไหมเคลียร์บ้านก่อนไหม บ้านโดนเหรอ
โดนนั่นน่ะหน้าบ้าน
เอาเดียวเดียวเดียว
โอ้โห
ชนไม่ยั้งเลย
สรุปบ้านเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่เอาที่ไหนก่อนเอาที่ไหนก่อน
เพื่อนเพื่อน
มีระเบิดไหม
แล้วพี่
เด่นเมืองแฟนก็เป็นมาลานี่มาเป็นเด่นเมืองสตาร์ละหรอ
ล็อกแล้วครับพี่ล็อกแล้วครับ
อันนี้ fake news
รักพี่ครับ
เอาหน่อยครับเอาหน่อย
ถึงขนาดขโมยข้าวไปขายเพื่อมาโด
เฮ้ยขอบคุณครับโมฮัมหมัด ตีเลยครับตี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 ลำ
พี่ต่อพี่ต่อ
มามามาชุบเลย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 ทำเลยครับทำเลยเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ครับ
บ้านเคลียร์หมดยังครับถ้าทั้งหมดเราออกไปเลย
ล่วงครับล่วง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 
พี่ต่อสวยสวยสวยพี่ต่อสวยพี่ต่อ
ล่วงให้ครับ
ชนรถเราออกไป
เฮ้ยเขาโดนล่ำผมโดนล่ำนะ
เขาจะมาเติมนะ
ลุมแทงไปลุมแทงไหวไหวไหวลุมแทงตำรวจลุมแทงลุมแทงเลยลุมแทงไม่ต้องกลัวลุมแทงสวยมากสวยสวยสวยครับ ไม่ต้องบัฟเขานะพอแล้วพอแล้วบอกสวยพอพอพอ
กดไม่พักเลย
อย่าไปบัฟเขานะ เดี๋ยวโดนโดน report นะ
พี่กี่คนพี่ผมขึ้นไปได้ไหม
เข้าไปสี่เข้าไปสี่
ขออนุญาตอุ้มนะครับ
เข้าไปสี่คน
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
อ่า รีบบอกก่อนเลยครับรีบบอกก่อนเลยครับในบ้าน
วันมินกับยังโอมใครสุดกว่า
ข้างหลังเลย
มีมีศพด้วยมีศพด้วยหน้าสนอสนอทะเลทราย
เอา เขายิงนะเขาเอ้ยเขายิงหน้าบ้านนะเขายิงหน้าบ้านนะ
ตอนนี้
มีห่อนะพี่สนอทะเลทรายมีห่อ
โอ้โหเขาเช็คเลย
โอ้ยโอ้ยนะโอ้ยนะ
โอ้ยนะเต็มบบไป
ว่าชนตำรวจมีซุปเปอร์ที่ความอยู่เนี่ยพีเอเนี่ย
เนี่ยนัดกินข้าวแบบ รวมรวมรวม เอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อยดิเอาศพไป
บ้าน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 เขามาเยอะ
ลามไปไม่ต้องห่วงคุณตำรวจไหวไหว ตีไป ชุบไปชุบไปเล่นชุบด้วยชุบไป
ทำเองทำเอง
หอมหอมหอมขึ้น
ล่วงล่วงล่วง ล่วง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  เฮ้ยทีละคนทีละคนอย่าแย่งกันโอเค
พี่ตายตายตาย ขอเติมน้ำมันบ้านเขาสักครู่นะเฮีย
เอาศพไปด้วยถือศพไปด้วยดิ
ไปแล้ว
ตำรวจครับถือศพไปหน่อยครับตำรวจ
โอ้โห เนี่ยศพซ้ายเนี่ยตำรวจซ้ายเนี่ย เอาศพออกไป
ปวดใช่ไหมนะโอดิว
ฮัลโหลคุณตำรวจเอาศพไปด้วยครับ ทางซ้ายเนี่ยครับ
เมื่อกี้มีห่อด้วยนะ
มีห่อห่อหนึ่ง
ข้างหน้าบ้านครับไปหน้าบ้านเลยครับเดี๋ยวให้หมอหมอมารับครับ
หมดแล้วหมดแล้วไว้หน้าบ้านเลยหมดแล้วไว้หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยครับเดี๋ยวรอหมอมารับ
ใครอยู่หน้าบ้านบ้าง
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเขาปวดหน้าบ้านนะยิงได้นะสองคนเนี้ย แตกยางหนึ่งละแตกอีกสองแตกสองแตกสองยางแตกสองยางนะแตกสองยางนะ
เก็บไว้เก็บ
มันตามมาทำไมเนี่ยอันนี้มันออกนอกเขต
อะไรครับเพื่อนคุณยิงเข้ามาครับ คุณร้องอะไรอ่ะมันร้องอะไรอ่ะไอสายฟ้ามันบอกตามมาทำไมก็เพื่อนเขายิงอ่ะไปทางเดียวกัน
ครับหล่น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 จับเลยครับหล่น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 จับเลยครับ
แตกแตกแตกครับเดี๋ยวเอารถออกให้ครับ
ในในบ้านออกมาได้ยังเนี่ย
จับเลยป่วนป่วนครับป่วนป่วนนะ
เรื่องอะไรผมยังไม่ปวดแล้วผมจอดอยู่เฉยปวดตรงไหนอ่ะ
เมื่อกี้ป่วนครับเพื่อนคุณก็ป่วนครับ จับไปเลยไปทำคดีเลยทำคดีเลยเมื่อกี้เห็น
แคสนะ
แคสเดี๋ยวต้องต้องรอ
แคสเดี๋ยวผมประกาศเทคสองให้
ยังไม่ปวดเลยไม่ยิงเลย
ยิงครับเพื่อนคุณก็ยิงเข้ามาครับคุณสายฟ้าก็ยิงเข้ามาครับ
อุ้มกันหน่อยครับอุ้มตำรวจหน่อย
ไม่เถียงนะไม่ต้องไปเถียงเขานะเสียเวลามีอะไรเดี๋ยวผมรับจบ
แคปแคปยังพี่
พูดเหมือนกูเป็นในนี่นะ
ขัดขวางนะเฮีย
ขัดขวางนะ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาแคสไปคนหนึ่งนะ
เขายิงเข้ามาด้วย
มีล้อสอง
เขาชนผม
ตอนไหนตอน
นี่ครับบัมอยู่กับเขาครับเขายิงผมเข้ามา
หนูครับล้อ
ทางรถไฟ
เรียกเกียร์หน้าสอนอหน่อยหวานล้อส้มมา
ใครใครอยู่แล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยผมโดนยิงสามดอสะพานไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเอง
อีแหม่มดาวพระศุกร์
แตกสอง
สุดมันเป็นเคสแช่แล้วครับ
รับหน่อยได้ไหมอยู่ข้างบ้านฮิโรชิอ่ะ
ไปรับยังพี่
เฮ้ยผมโดนเยอะผมไม่ไหวว่าผมกลับไปหาเพื่อนดีกว่า
ข้ามมาฮิโรชิตรงหอหอความอ่ะพี่
ผมผมถึงบ้านอาทิตย์หน้าแล้วครับเดี๋ยวผมไปไปวงครับกำลังไปวงครับกำลังไปวงเขาผมเขาเอาผม นี่ครับผมเลี้ยวเข้าเข้ามาทางหน้าบ้านแล้วพี่อยู่ไหนกันนะครับ
ไว้พี่รถ ไว้
อยู่อยู่ไหนอะครับอยู่ไหนกันนะครับ เฮ้ยผมผมโดนลุมว่ะผมโดนลุมหน้าบ้านเขาผมโดนลุม
มาแล้วครับมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับคุณตำรวจ
ฮัลโหลครับขอขอวอเจ็ดเลยครับ
เขาเอาผมนะเขาลุมกระทืบผมนะ
ใจเย็นใจเย็นอย่านัวอย่านัวอย่านัว
เก้าเก้าช่วย
เจ้าอย่างนี้ใช่ไหมไอ้สัตว์ เออผมโดนว่ะ เฮ้ยผมโดนเขามากันทั้งหมดเลยอ่ะเหมือน เอาเขาเอาเคสมาเล่นด้วยนะเขาเอาเคสมาเล่นนะ
เคสขนาดพี่
ใช่ปะ ว่าว่า
ขึ้นมาก่อนครับผม
เดี๋ยวผบเอารถแป๊บนึง รถพี่หายเหรอ โอ้โหขอขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อกี้เขามาแบบหกเจ็ดคันเอาเคสมาไล่เอาผมอะ เห็นรถผมไหมครับเห็นรถผมไหมครับขอบคุณครับเห็นละ
เห็นเลยครับ
ครับผมโดนด่าผมโดนแก๊งด่าครับผบ
เออไม่ต้องไปใส่ใจมองปล่อยผ่านไปเลยปล่อย ไหนผบอยู่ไหน
หล่นครับหล่นจับจับ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ครับ จับเลยจับไปเลยจับไปเลย
อย่าชนเพื่อน
หล่นครับหล่นหล่นจับครับจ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 ับให้หมด
ใจใจใจ
เฮ้ยเบา
สั่งเป็น
อะไรวะเพื่อนผมมาเม้นเหรอ
ทั้งทั้งที่กระดอดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โดนฮ่าฮ่าโดนอะไรเพื่อน
เขาเขาเช็คพี่ผมตายห่าเลย
ล็อกมือแล้วล็อกมือแล้วพี่ล็อก
กระโดดดำพ่อไม่ดำ ล็อกเอาไปเลยครับเอาไปเลย มึงใช่ไหมไอสัตว์มึงใช่ไหมล้มนะเขาล้มหนึ่งเขาล้มหนึ่ง
พี่โต๊ะจ้าพี่โต๊ะ
ล่วงล่วงล่วงเบ้าอ้าวจะพังนะจะพังนะ แตกหนึ่ง เขาเอ้ยตัวป่วนเอ้ยมาเอาตัวป่วนหน่อยทางรถไฟทางรถไฟไปบ้านไปปั๊มมาเทน่าทางรถไฟปั๊มมาเทน่ามาเอาหน่อยจะจะพังแล้วจะพังแล้วตัวป่วนพัง พัง
ตรงนี้พอแล้วไปเอาฮอไปเอาฮอ
อยู่ที่ไหนพี่ที่
ปั๊มมาเทน่าแยกก็ได้แยกก็ได้แยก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 ไม่ยิงแล้วอ้าวไม่งั้นเรียกวอนะเอ้ยมามาหน่อยครับปั๊มมาเทน่าเขาเอาผมนะเขาเอาผม ปั๊มข้างปั๊มมาเทน่าเขาลุมยิงเพื่อนเราด้วย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ตายตายตาย
ตายไอ้แก่ซ่าเลยไอ้แก่
ไปไปไป
เหี้ย เหี้ยเต็มระบบจังวะ เหี้ยมันเอากับตำรวจว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยมันเอากูอ่ะ ได้
แวะไปบ้านได้ปะ โอเคพี่
เฮ้ยศพใครเด้งออกมาวะ
นี่ศพกู ศพใครเด้งอ่ะ
เอาเพื่อนมาให้ครับ
ใจดีนะมึง ผมเอาหนักแน่นอนในพวกเนี้ย แค้นด้วย
สามศพมะ
ทำไมตำรวจสู้พวกแก๊งไม่ได้วะงงตรงนี้ อ๋อเขามีอาการเกี่ยวไหม กูออกไปได้นะกูล็อกมือเลยแหละ กูล็อกมือเลยแหละถ้ากูออกไปได้กูบอกให้กูล็อกแน่
สภาพกูนึกว่าโรพลนายร้อยทั้ง ไอ ซี โอ ซี หัวโล้น
นายพลพ่อมึงอะ นายพลพ่อมึงนายหมื่น กูดิ้นจนกว่ากูจะออกจากตรงเนี้ย โอ้ยเฮีย ตำรวจแม่งไม่มาชุบไว้ขวามือเห็นปะ ห่วงเล่นเว้ยตำรวจแก๊งเราอะ ไม่ใช่ตำรวจบ้านเราอะ มันอยากไฟกับตำรวจเพราะไอ้ฟ้าดูทรงแล้วมันเอากู ตำรวจมาเซตดิมารีดิ เฮ้ย
ลูกชิ้นที่มึงกินก็เหมือนหัวมึงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ่มเค้นตาลูป
เหมือนพ่อมึงไงกล้องพบ เฮ้ยสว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 ยชุบหน่อยชุบหน่อย
ที่เดิมที่เดิม
นะตรงมาเทน่า
ฮัลโหลมึงเต็มแล้ว มึงเต็มระบบได้เลยนะมึงเอามันนะเอามันให้หมดเลยนะแก๊งอ่ะ ต้องเอามันนะ
โอ้ใจเย็น
เอามันนะเอามันนะต้องเอามันนะขัดขวางทุกอย่าง เราเสียเคสไปแล้วนะเราเสียเคสเออต้องเอามันนะ
จับไปหมดจับไปหมดโรเจอร์แดดโรเจอร์แดด จับไปหมดจับไปหมดชิปจีนะชิปจีนะชิปจีนะยิงให้จับจับจับ เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
ล่วงล่วง จับ จับให้หมด ไปไม่ต้องห่วงจับให้หมดจับให้หมดจับให้หมด
สวยสวยมากพี่สวยมาก
ล้มชิปจีครับล้มล้มจับเลยล้มจับ
เนี่ยล้มจับดิจับดิจับมันนะ
จับแล้วจับแล้ว จับแล้วเฮีย
ตัวนี้อีกตัวนี้อีกจับไม่หมดเลย บ้า จับเลยครับจับเลย เฮ้ยขึ้นรถไม่ได้เฮ้ย
เมื่อกี้ผมแคสครับ
ครับครับ
จะจับเลยครับ
ครับครับเฮ้ยมาจับเขาหน่อยเขาล้มเขาล้มเขาล้มคนนี้ล้ม
ล็อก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 
ซ้ำให้อยู่
เลยครับเมื่อกี้ผมแคส
ครับครับครับขอบคุณครับ
คิงกับมึงไปปอกุ้งเผาโดนสั่ง
เฮ้ยแป๊บนึงวอวอวอไม่ผมค้างอ่ะ
ได้แค่ในเกมนอกเกมตัดหญ้า
คนไหนครับ
ผอบอ
อ๋อคนนี้เหรอคน
นี้เอา
โอเคครับ
ไปหน่อยพี่
ได้ครับ
พี่ชายอันนี้ไอพี่ชายนี่ใช่ไหมไมค์ค้างใช่ไหมพี่
ใช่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 ไม่ค้างอ่ะ
กดเข้าวอทีหนึ่งครับ แล้วก็กด กด
กดเข้าวอทีนึงครับแล้วใส่แล้วปิดวอเข้าใหม่
คุณตำรวจครับเพื่อนผมไปไหนครับ
พี่ทะเบียนไม่มาใส่รถปีเตอร์
โอเคครับหายแล้ว
ใส่รถก่อนครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมหารถอยู่ครับ
อยู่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 
รถ
จ่าตะล
ไปด้วยครับไปด้วย
โชยมียศละเอา
โอเคเดี๋ยวผมไปข้างโน้น
อ้วน
ปลดนำพาปลดล็อกมือแล้วเราอุ้ม เอฟ เก้า ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะโอเคครับ
เอาว่าหนึ่งไม่ใช่พี่
ไม่ไม่ใส่ใส่ไอ้นี่ไปแล้วใส่ผู้ต้องหาไปแล้ว
ก็หนึ่งคนไง
มันต้องอุ้มไงต้องอุ้ม
ขออนุญาตอุ้มนะครับเอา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 ยิงไอ้คูณสิบนะ คูณสิบนะ ผมบอกก่อนนะ
จับมาแล้ว
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
โทษครับ
วาง
ปลดล็อกมือก่อนครับปลดล็อกมือก่อนครับ
ขออนุญาตนะครับปลดต้องปลด
ปลดล็อกมือแล้วอุ้มเลยครับ
ได้ครับเอา
ครับพี่ไปครับ
โอเคครับ
อ๋อคน
มาเลยครับขึ้นขึ้นอีกฝั่งขึ้นฝั่ง
รอแป๊บ
อันนี้เขาแทงตำรวจแล้วก็หลายอย่างเลย ยิงกด
อะไรครับ
แทงผมเห็นครับทั้งแทงทั้งโอ้โห อย่าให้ดูเลยครับ เขาเห็นกันเยอะครับ
ฮัลโหลผมเล่นปืนบนรถนะนี่ผมจะลงไปแทงตอนไหนนี่ผมโดนยิงลงมาโดนจับเลยนะ
ไม่ใช่ครับ
อยู่อยู่ในพื้นที่เคอร์ฟิวครับ
ครับ อันนี้อันนี้ full system ไหมเพราะว่าเขาทำร้ายร่างกาย
ตำรวจถึงแก่ชีวิตครับ
อ่า
ทำร้ายอะไรครับ
ครับผมโดนครับคุณผมรู้ครับ แล้วคุณมาอยู่ในเคอร์ฟิวครับ เข้าใจว่าไม่ได้ทำแต่ว่าคุณมาอยู่ในเขตเคอร์ฟิวที่เขาทำร้ายร่างกายกันอยู่ด้วยครับ
ได้เล่น
คนนี้ครับคนนี้
มาผมแน่
อ้าว
ยิงอีกแล้ว
อ้าวอันนี้หมิ่นประมาทนะครับ
อืมมีตำมีประมาทได้กี่บาทเหรอครับ
อันนี้ full system เลยครับ
ไม่มีคน
ทำร้ายตำรวจเปิดฝ่าเปิดเคอร์ฟิวอ๋อโอเคครับโอเค
เข้ามาสิ
เดียวเลย
ดีนะ
หืม
หืม
ไม่มันมีคนพิมพ์มาครับ
ไอ้นี่
เอาไปทำคดีเลยครับฝากด้วยครับ
ลูลูก้าลูก้าเอาเอาในรถหน่อยไหม
ที่ช่วยสอดส่องดูข้างนอกหน่อย
คนคนนี้ full นะครับ คนนี้ full ครับ
ไม่ได้ฝ่า
อะไรนะในนี่เสียงมันเหมือนกันเลยวะ
ฮัลโหลทำคนนี้ให้หน่อยครับ
พี่ผมวางครับ
อันไหนอะมาดิ
คดีหน่อย
ไม่มึงเห็น
เฮียวาง
เข้ามาเขาจะให้ทำอยู่เนี่ยหมวกสีแดง
บอกครับเฮียไม่วางผม
พี่ลูก้าช่วยทำคดีคนนี้หน่อย
เจ้าของคดีคืออะไร
เฮ้ย คนคนนี้ full system
คนนี้ก็จะ full system ได้ไงครับ ผมจอดอยู่ข้างข้างวงเลย
ฮัลโหลคนนี้ full system นะ
จอดอยู่ข้างวงกูโดนยิงตกจับเลย
คน คนหัวฟ้า
ถ้างั้น อ่าถ้างั้นผมงั้นเดี๋ยวผม
ไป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 เช็คบิลที่หอฟ้าเลยครับ
ฮัลโหลครับ
หูมีมาครับผมคดีอะไรครับ
สมมติทำงานไม่ตรงอันนี้ขัด
เฮ้ย
เฮ้ยครับคนเฮ้ย
เฮ้ย
พี่เขาแทงแทงตำรวจ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เห็นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ก็ full system ไปแล้วพี่ฟ้าไม่เป็นไรพี่ครับ full system ไปแล้วสองแสนเท่าเดิมพี่สองแสน
ชุบชุบตลอดให้หน่อยพี่ชุบตลอด
เฮียเมื่อไหร่ได้ทำคดีครับเนี่ย
ครับพี่ชาย
สองแสนเท่าเดิม
เขาทำร้ายร่างกายผมไม่ได้เหี้ยฟ้า
ทำคดีครับเนี่ย
เหี้ย
ถ้าถ้าทำไม่ถูกก็ทวงครับ ถ้าผมพูดไปแล้วแล้วทำไม่ถูกตามที่ผมพูดไว้ผมก็เดี๋ยวผมไปลงทวงมาไม่เป็นไรครับถือว่าพูดไปแล้วไม่
ปีเตอร์ทำคดียัง
ได้ครับได้ครับ
กำลังทำคนนี้อยู่พี่
ใช่ครับเดี๋ยวทวงกับคนนี้เลย
คนนี้ทำร้ายร่างกายนะครับ
ให้ด้วยนะครับ ถ้าถ้าใส่บินผิดเอาตังค์มาจ่ายคืนด้วยนะครับ
ชิวครับโดนฟูอยู่แล้วครับ
อะไรนะคะ
คนนี้มันไอ้
ไม่ดีนะครับทำร้ายร่างกายนะครับ
ชิวครับโดนฟูอยู่แล้วครับ
มันจะ
คดีอะไร
มันจะทำให้ผมแค้นคุณคนเดียวนะครับ ในแก๊งคุณอะ
ผมบอกไหมครับว่าผมคดีอะไร
ไม่ผมโดนฟูเนี่ยเฮีย
อืมก็ช่วยเหลือขัดฝั่งที่ไหนครับ
ผมผมไปเบิกรถก่อน
ผมนั่งรถใครเรียกไอ้
กูไม่ได้ยินเสียงข้างใน
เยี่ยฟ้าได้ยันแม่มันหักหน้าต่อหน้าตำรวจทุกคนเลยมันหักหน้าผม มันหักหน้าผมต่อหน้าตำรวจทุกคนเลย
ไหนคนไหนคนไหนอยู่อย่างนั้นอะ
ตอนรถอยู่นู่นนี่อยู่
ไหนครับพี่
นี่นี่นี่ไม่รถรถตอนอยู่ที่ <laughs> อยู่ตรงปั๊มอาเทนา
ใช่ผมล็อกไปแล้วล็อกล็อกไม่รู้อ่ะกดยังไงพี่
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วไปดูมาเช็คมาแล้ว
เพราะผมหล่นรถผมจะกดล็อกเลย
เบิกได้เปล่าเบิกทับไปเลยครับไม่เป็นไร
ได้ครับ
มาแล้วเบิกแล้ว ซ่อมแบบ
ไม่ต้องซ่อมต้องซ่อมเหรอ
ซ่อมครับรถไม่เต็มครับน้ำมันไม่เต็ม รถพังน้ำมันไม่เต็มผมก็งงกันสอง